ซ่า BLACKPINK ปรากฏตัวบนปก Vogue Japan ฉบับตุลาคมสวยแซ่บครบเครื่อง2ดีไซน์ ลิซ่า BLACKPINK หรือที่เรารู้จักกันดีในฐานะ สาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการเคป๊อปได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับความแซ่บที่ไม่มีใครต้านทานได้ ครั้งนี้เธอไม่ได้มาแบบธรรมดา แต่ปรากฏตัวบนปกนิตยสาร Vogue Japan ฉบับเดือนตุลาคมกับ2ดีไซน์ปกที่ทำให้แฟนๆ ต้องร้องว้าวไปตามๆกัน ในฉบับนี้ Vogue Japan ได้จัดเต็มให้กับแฟนคลังบอของลิซ่าด้วย 2 ดีไซน์ปกที่สะท้อนความเป็นตัวตนของเธออย่างเต็มที่ทั้งในฉบับปกติและฉบับพิเศษ Extended Edition ซึ่งทั้งสองปกนี้ต่างก็เผยให้เห็นด้านที่อ่อนโยนของลิซ่าอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน โดยเฉพาะในฉบับพิเศษที่เป็นภาพถ่ายสุดแสนจะพิเศษที่ทำให้แฟนๆ ต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน การกลับมาครั้งนี้ของลิซ่าใน Vogue Japan ถือเป็นโอกาสสำคัญเนื่องในโอกาสครบรอบ 8 ปีของการเดบิวต์ของ BLACKPINK เป็นเวลากว่า 8 ปีแล้วที่เธอได้สร้างผลงานที่น่าประทับใจและทำให้คนทั่วโลกต้องหลงรักไม่เพียงแค่ในฐานะศิลปินแต่ยังในฐานะไอดอลที่มีความงามที่ทรงพลังและเสน่ห์ที่ไม่มีใครเหมือน ในเล่มนี้ลิซ่าได้นำเสนอภาพลักษณ์ที่หลากหลายทั้งความทรงพลังและความละเอียดอ่อนที่ผสานกันอย่างลงตัวภาพถ่ายแต่ละภาพจะทำให้คุณต้องหลั่งไหลไม่ว่าจะเป็นลุคที่ดูแข็งแกร่งสง่างามหรือแม้กระทั่งลุคที่น่ารักและอ่อนหวานลิซ่าไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยจริงๆและแน่นอนว่าความสวยงามของเธอในภาพถ่ายนั้นถูกขับเน้นด้วยเครื่องประดับจาก Bvlgari ที่ช่วยเสริมให้ลิซ่าดูสวยยิ่งขึ้นไปอีก แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในฉบับปกพิเศษ Supplement นั้นมีภาพที่พิเศษสุดๆที่เราจะได้เห็นลิซ่าในลุคที่แตกต่างไปจากเดิมเธอปรากฏตัวในชุดเดรสขนโมแฮร์ที่ดูนุ่มนวลและเบาสบายชุดนี้ห่อหุ้มผิวกายของเธอเบาๆให้เราได้เห็นสีหน้าที่สงบและนิ่งแต่แฝงไปด้วยพลังอย่างลึกซึ้งมันเป็นภาพที่สะท้อนถึงความตั้งใจและความพยายามที่เธอได้มอบให้กับแฟนๆมาโดยตลอดทำให้ทุกก้าวที่เธอเดินไปนั้นเป็นก้าวที่มั่นคงและเปี่ยมไปด้วยความหมาย สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าหรือชื่นชอบในผลงานของเธออย่าพลาดที่จะหานิตยสาร Vogue Japan ฉบับนี้มาชมกันเพราะมันไม่ใช่แค่การแสดงความสวยงามของลิซ่าเท่านั้นแต่ยังเป็นการเฉลิมฉลองให้กับการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความสำเร็จของเธอในวงการบันเทิงระดับโลก เตรียมตัวให้พร้อม นิตยสาร Vogue Japan ฉบับนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ 30 สิงหาคมนี้และรับรองได้เลยว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งเล่มที่คุณจะต้องหามาเก็บไว้ในคอลเลกชันส่วนตัวอย่างแน่นอน